ฮะก่อนที่ท่านนายกทักษิณจะเวียนกลับมาเวทีอีกรอบหนึ่งเนี่ย
เราตะครุบก่อน เราต้องยึดเวทีไว้ก่อน
พี่วิสาพี่อดิศรเนี่ยไปทำเพลงด้วยกันมาเพลงหนึ่ง
ใช่ค่ะ
ครับชื่อเพลง
เพราะมาก ชื่อเพลง
อกุลอุนเซน
เอาเอาเอานี่นี่ก่อนนี่ก่อนนี่ก่อนเลยนี่ก่อนเลย
อกุลฮุนเซนแต่งเพลงให้กับเพลงของอท่านสมเด็จฮุนเซน
เชิญท่านอดิศรด้วยค่ะ
นะฮะ เชิญ
ขอเชิญท่านอดิศรด้วย
คือ ขอขอขออนุญาตพูดหน่อยนะครับ
ครับ
ก่อนก่อนจะฟังเพลง ก็เพื่อเป็นการขอบคุณนะครับ สมเด็จเดโจฮุนเซน ที่ดูแลพวกเรานะครับ ทั้งหมด อดิศรเพียงเกตนะครับ พวกเราวิสาคันทัพนะครับไพจิตรอักษรณรงค์และอีกหลายคนรวมทั้งวันนี้ได้ให้แผ่นดินถิ่นเกิด มานะครับมาแล้วก็ท่านทักษิณชินวัตรก็ มาเป็นพระเอกในวันนี้นะครับ ขอร้องเพลงที่ผมแต่งชื่อเพลงว่าอคุณสมเด็จเดโจฮุนเซนครับ
ครับท่านอดิศรเพียงเกตจะร่วมร้องเพลงด้วยนะฮะอาจารย์อาจารย์ประชันจากวังสามหมอนะครับไปที่รถนะฮะอาจารย์ประชันนะครับ
เปิดได้เลยครับ
ประธานเอเชียอัปเดตครับ
รองเรือกัมพูเชีย รองเรือพนมเป็น ดาวตามสมเด็จ เดโจ ฮุนเซน รองเรืองกัมพูเชียรองเรืองพนมเป็น ดาวตามสม